สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันเป็นแม่เสือสาว <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องที่น้ำหวานจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็เซ็กซี่พอประมาณนี้นะ เป็นการ์ตูนวายที่มีชื่อเรื่องว่า BJ Alex นะคะ เรื่องนี้เนี่ยน้ำหวานเห็นน้องคนนึงคอมเมนต์มาในคอมเมนต์ คือคอมเมนต์มาในคอมเมนต์นั่นแหละว่าแนะนำเรื่องนี้ค่ะ ทางเราพอได้ไป search ดูนะคะ ก็แบบเฮ้ยฉันยังไม่เคยเจอพล็อตเรื่องแบบนี้มาก่อน แล้วก็อ่านรวดนะคะ 2 วันจบแบบสนุกมากทุกคนต้องลองไปอ่านนะ ที่น้ำหวานอ่านเนี่ยมันจะเป็นซับภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่ามันมีแปลไทยให้ด้วยยังไงน้ำหวานจะแปะลิงก์ต่างๆไว้ใต้คลิปนะคะ ลองไปหาดูกันเอง ไม่ต้องพูดมากนะคะ ตัดเข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นที่นายเอกของเราเขากำลังดูไลฟ์สดของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ซึ่ง live stream นี้เนี่ยมันเป็นแบบ 18 บวกโชว์ว่าวิว แก้ผ้าสำเร็จความใคร่อะไรประมาณนี้ และนายเอกของเรานะคะก็แบบดูไปแล้วก็เหมือนทำภารกิจตัวเองไปจนทุกอย่างสำเร็จความใคร่นะคะ จากนั้นนายเอกก็มีการ donate เงินให้ผู้ชายคนนั้น คือแบบชอบมากเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย วันต่อมานายเอกก็ได้ไปเรียนนะคะ แล้วเขาก็ได้เจอกับพระเอก ซึ่งเป็นประธานนักเรียน และในเย็นวันนั้นเนี่ยทุกคนก็คือพากันไปสังสรรค์นะคะ นายเอกก็ถูกมอมเหล้าจนเมา พระเอกที่ดูเป็นคนใส่ใจคนอื่นมากๆ เป็นคนจิตใจดีนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ take care นายเอกเอง พานายเอกไปส่งบ้าน พอพานายเอกมาถึงห้องนะคะ นายเอกก็อ้วกใส่เสื้อพระเอก พระเอกก็เลยเหมือนต้องถอดเสื้อไปซักต่างๆนานา และระหว่างนั้นนายเอกก็ฟื้นขึ้นมาละ เขาก็เห็นพระเอกที่ถอดเสื้ออยู่นะคะ แล้วเขาก็เห็นปานตรงแบบตรงเอวพระเอก ซึ่งเป็นปานเดียวกับผู้ชายที่อยู่ใน live stream นายเอกจึงทักพระเอกไปว่าคุณคือ BJ Alex ใช่ไหม เพราะว่ามีปานตรงนี้แถมยังมีไฝตรงคอ คือเหมือนกันทุกอย่าง สุดท้ายพระเอกก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากแบบคนดีใสๆ ก็เปลี่ยนเป็นโหดมาก เข้ามาบีบหน้านายเอกนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ให้บอกใคร ข่มขู่ไม่ให้บอกใคร ถ้ามีใครรู้แล้วก็จะมาจัดการนายเอกคนแรก แต่นายเอกของเรานะคะ ก็คือไม่มีความกลัวเลย ออกจะดีดาด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเป็นแฟนตัวยง ชื่อเขาผมอันนี้นะ ผม donate เงินให้คุณด้วยอะไรอย่างเงี้ย และพอพูดตกลงกันเสร็จพระเอกก็กำลังจะกลับ นายเอกก็เลยไปขอพระเอกว่าขอกอดทีได้ไหมเพราะว่าเป็นแฟนคลับคุณอยากจะกอดคุณสักครั้ง จากนั้นพอกอดนะคะ นายเอกก็มีอารมณ์ ซึ่งพออ่านถึงตอนนี้แล้วนะน้ำหวานแบบโอ๊ยอายอายมาก อายแทนนายเอกมาก แต่ก็ยังดีที่พระเอกเขาไม่ได้ react แย่มากนะคะ เขาโอเคด้วย เขาก็เลยดึงนายเอกมาจูบ และเกือบจะได้ NC แล้ว แต่ก็ไม่ได้ NC นะคะ สุดท้ายตัดมาที่วันต่อมา พระเอกก็ไปไลฟ์เหมือนเดิมค่ะ แต่เกิดปัญหาที่ว่าไม่มีอารมณ์ เปิดนั่นดูก็ละ เปิดนี่ดูก็ละ ก็คือแบบไม่มีอารมณ์ แล้วคนที่ดูอยู่เขาก็เริ่มคอมเมนต์มาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่แข็งสักทีเหรออะไรอย่างเงี้ย จากนั้นพระเอกก็นึกไปถึงหน้านายเอกในคืนวันนั้นนะคะ แล้วเขาก็มีอารมณ์ขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ 3-4 วันแล้ว พระเอกก็เลยคิดกับตัวเองนะคะ ว่าเพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้ไป NC กว่าคนอื่นมานานแล้วแน่เลย ตัวเขาถึงเป็นแบบนี้ แต่พอคิดจะไป NC กับคนแปลกหน้านะคะ ก็รู้สึกว่าเสี่ยงเกินไป กับใครดีล่ะคะ สุดท้ายเหตุผลต่างๆ นานา ก็รวมมาอยู่ในตัวนายเอกนะคะ พระเอกก็เลยนัดนายเอกมาแล้วก็แบบมาเจรจากันเลยนะ ว่าเนี่ยเราจะ NC กัน แต่แค่ NC เท่านั้นนะ อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมารวมต่างๆ นานานะคะ และนายเอกแน่นอนว่าเขาตกลงนะคะ ท้ายที่สุดก็คือตกลงกัน และแน่นอนอีกว่าพอความสัมพันธ์ทางกายมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความสัมพันธ์ทางใจนายเอกที่ชอบพระเอกอยู่แล้วเขาก็ต้องแบบพัฒนาขึ้น แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ้างในบางครั้ง แถมทั้งคู่ก็ยังมีอดีตมีปมในใจให้แก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่อยากให้เราไฟเอาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อๆไปนะ ซึ่งน้ำหวานก็อยากให้ทุกคนไปอ่านกันเองนะคะ เว็บเขาอ่านฟรีนะคะ แบบเวอร์ชันไทยอะแต่ถ้าใครที่อยากจะ support ของจริงของ original หรืออะไรเงี้ยก็ไป support ไปซื้อเหรียญไปอะไรได้ แต่มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะต้องใส่แบบ credit card ใส่อะไรของเราไปอะซึ่งนั่นแหละมันก็ยุ่งยากหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับเว็บอ่านการ์ตูนที่น้ำหวานแบบแค่สแกนนิ้วแล้วมันก็ติ้งหักเงินหักเงินไปเลยใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมานั่งใส่ข้อมูลอีก รวมๆนะคะก็คือสนุกไปอ่านได้แถมยังมีคู่รองนะคะ จะเป็นตอนพิเศษและเขาแบบ SM อ่ะทุกคนเป็น NC แนว SM แนวแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางอย่างที่น้ำหวานอ่านน้ำหวานก็แบบ มีด้วยเหรอ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งฉากหนึ่งนะคะ ที่เราอ่านของคู่พิเศษคู่รองเนี่ยนะ แล้วเราก็เห็นอุปกรณ์ของเล่นอะไรอย่างนี้ของเขา เราก็แอบตกใจเล็กน้อยนะคะ เปิดโลกกว้าง เปิดความรู้ใหม่ๆให้เรานะคะเอาเป็นว่าใครที่ไปอ่านตามใครอ่านมาแล้ว หรือยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะคะน้องหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย